สวัสดีครับสื่อมวลชน และ พี่น้องประชาชน ทุกท่าน วันนี้ เมื่อเจ็ดปีที่แล้ว คือวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นวันที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานำหายนะมาสู่ประเทศไทยสร้างความวิบัติชิบหายให้กับประเทศชาติและประชาชนคนไทยจวบจนถึงทุกวันนี้ครับพ่อแม่พี่น้องครับธุรกิจส่งออก กิจการน้อยใหญ่ ต่างได้รับผลกระทบต้องปิดตัวเองลง รายวันประชาชน ผู้ใช้แรงงาน หรือว่านักธุรกิจ ฆ่าตัวตายรายวันตามที่เราได้รับข่าวสารอยู่ทุกวันในในขณะนี้ เป็นที่น่าอเนจอนาถครับพ่อแม่พี่น้องครับ ในขณะที่ประชาชนเดือดร้อน อดอยาก แต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา กลับสร้างรัฐราชการครับพ่อแม่พี่น้อง ขึ้นเงินเดือนให้ราชการ หลายรอบ ขึ้นบำนาญให้ข้าราชการเกษียณ แถมยังขึ้นเงินเดือนย้อนหลังให้กับข้าราชการบางกลุ่ม นับสิบปีครับ สิ่งเหล่านี้ทำให้เราเห็นครับว่าเขาไม่เคยเห็นหัวประชาชนคนไทยอยู่ในสายตาครับนอกจากกลุ่มบุคคลที่สามารถเป็นฐานอำนาจให้กับตัวเขาเองได้ครับพ่อแม่พี่น้องครับ แล้วเราจะทนได้ไหมครับในสิ่งเหล่านี้ เห็นความลำบากเห็นความเดือดร้อนของ ประชาชนเป็นเรื่องที่ไร้ค่าไม่มี อยู่ในสายตา แต่เงินเดือนข้าราชการขึ้นแล้วขึ้นอีก ข้าราชการบำนาญก็ขึ้นบำนาญให้ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาแล้วผ่านมาแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับ แต่ประชาชนที่กำลังเดือดร้อน ประชาชนที่กำลังยากลำบาก พ่อค้าแม่ขายแทนที่จะช่วยเหลือกลับตามเก็บรีดเก็บภาษี ทุกวิถีทาง ขึ้นภาษี ขึ้นค่าไฟฟ้า ขึ้นค่าน้ำมันรายวัน ทั้งทั้งที่น้ำมันกำลังดิ่งลงจากตลาดราคาในตลาดโลกครับ พ่อแม่พี่น้องครับ เขียนรัฐธรรมนูญอัปยศ ให้สวสองร้อยห้าสิบคนมาจากการแต่งตั้ง แล้วยังสามารถนะครับ โหวตเลือกตัวเองขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้ครับพ่อแม่พี่น้อง นี่คือสิ่งที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและคณะทำกับประเทศชาติและพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งชาติ เพื่อเสริมสร้างบารมีให้ตัวเองนะครับ เขียนยุทธศาสตร์ชาติแต่งตั้งองค์กรอิสระ เอาคนของตัวเอง และคนของคนรอบข้าง มาดำรงตำแหน่งเพื่อสั่งการและทำงานให้กับ ตัวเองเท่านั้นครับ ฉะนั้นอย่างตามที่เราเห็น เวลามีคดีความใดๆ ที่เขากล่าวหากล่าวอ้างถึง พรรคการเมือง ที่เป็นฝ่ายตรงข้าม ประชาชนที่เป็นฝ่ายตรงข้าม บุคคลเหล่านี้นะครับจะได้รับการสนอง จากองค์กรเหล่านี้อย่างแสนสาหัสครับ เขียนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี เพื่อกลุ่มทุนผูกขาดครับพ่อแม่พี่น้องและกลุ่มทุนข้ามชาติ ที่ดินชาวบ้านมีไหมครับที่ดินชาวบ้านไม่มีแต่ไปอยู่ในกลุ่มทุนผูกขาดและกลุ่มทุนต่างชาติ เป็นผู้ได้ไป เศรษฐกิจไปอยู่กับกลุ่มทุนผูกขาดทั้งหมด เอส เอ็ม แอล เอส เอ็ม อี จิ๊บหายวายวอดไปหมดครับ หนี้สินบานตะไทย แต่กลุ่มทุนพวกนี้นะครับรวยแล้วรวยอีกรวยเอารวยเอาศาสนาวัฒนธรรมเสื่อมโทรมภาษาก็วิบัติ ความเป็นชาติหมดไปแล้วครับพ่อแม่พี่น้องความมั่นคงแห่งชาติความมั่นคงแห่งรัฐหรือเรียกว่าความมั่นคงแห่งชาติความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ถามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าอยู่ที่ไหนทุกวันนี้มีแต่การปล้นฆ่ายาเสพติดมากมายผู้ที่เสพเข้าไปแล้วก็ขาดสติฆ่าบุปการีฆ่าเพื่อนบ้านนี่คือสิ่งที่เมืองไทยประเทศไทยของเรากำลังได้รับในขณะนี้ สังคมวิบัติชาติวิบัติความมั่นคงของประเทศชาติประชาชนไม่มีอีกต่อไป สรุปง่ายๆนะครับว่ายุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีก็เพื่อรักษาผลประโยชน์และเป็นหลักประกันให้กับโครงการของกลุ่มทุนต่างๆที่ทำสัญญาไว้กับภาครัฐเท่านั้นเองครับฉะนั้นยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีคือการรักษาเจ้าสัวทำลายประเทศชาติและประชาชนโดยตรงครับพ่อแม่พี่น้องครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีเนี่ยมาจากไหนทราบไหมครับมันก็ลอกมาจาก ประเทศเพื่อนบ้านของเราแล้วครับที่กำลังฆ่าประชาชนของตัวเองตุมตามตุมตามอยู่ในขณะนี้แหละครับแต่ว่าเมื่อ หกสิบ ปีที่แล้วนะครับหลังจากมีการปฏิวัติรัฐประหารเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า แล้วก็สร้างยุทธศาสตร์ชาตินี้ขึ้นมาแล้วเราเห็นไหมครับว่าจากประเทศที่เขาเคย มีทรัพยากรมากมายเคยส่งออกข้าวเป็นระดับต้นๆของโลก ปัจจุบันนี้ ลูกหลานของเขาต้องออกจากประเทศมาเป็นแรงงานให้กับต่างประเทศต่างชาติอยู่ในประเทศเราก็หลายล้านคนฉะนั้นถ้าปล่อยให้ยุทธศาสตร์ชาติอย่างนี้ยังดำรงต่อไปบอกได้เลยคำเดียวครับลูกหลานเราก็จะต้องไปเป็นแรงงานต่างชาติเหมือนปัจจุบันที่เราเห็นอยู่ในทุกวันนี้ครับ บอกว่าเข้ามาเพื่อปราบทุจริตคอร์รัปชันแต่แต่งตั้งคนที่โกงภาษีการนำเข้ารถยนต์ นะครับนับหมื่นล้านบาทนะครับไปเป็นประธานองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันแห่งชาติ นี่แหละครับที่เรียกว่าจะมาต่อต้านแต่ตั้งบุคคลที่คอร์รัปชันภาษีของชาติบ้านเมืองเราไปเป็นประธานทำให้พวกเจ้าสัว ร่ำรวยมหาศาล ในชั่วพริบตาทำให้ทหารแก่บางคนร่ำรวยติดอันดับเอเชียในลำดับต้นๆในชั่วพริบตาครับพ่อแม่พี่น้องครับคนเรากว่าจะมีธุรกิจที่มันใหญ่โตติดอันมีเงินติดอันดับโลกติดอันดับของชาติได้นี่ครับมันไม่ใช่ว่าทำได้ง่ายๆเขาทำธุรกิจมากันเป็นนานนับเท่าไหร่ก็ยังไม่สามารถทำได้มีไม่กี่ตระกูลในประเทศไทยที่มีปัญญาอย่างนั้นแต่ข้าราชการแก่ๆบางคนที่ไม่เคยทำธุรกิจอะไรเลยอยู่ดีๆติดอันดับได้ครับพ่อแม่พี่น้องคิดเอาเองว่าเงินเหล่านี้มาจากไหนครับออกกฎหมายให้ตนเองและพรรคไม่ต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินและตรวจสอบไม่ได้แต่ของฝ่ายตรงข้ามละเอียดยิบแม้กระทั่งถือหุ้นอยู่ในบริษัทไหนถือหุ้นเกี่ยวกับอะไร มึงเอาเรื่องเขาหมดเลยนี่คือสิ่งที่เขาทำไว้กับประเทศชาติทำไว้กับประชาชนและพรรคการเมืองที่อยู่ฝ่ายตรงข้าม สร้างความเสียหายและหมิ่นสถาบันหลักของชาติครับ ใช้มหนึ่งหนึ่งสองจับขังประชาชนทั้งที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไม่ทรงประสงค์ให้ ใช้กฎหมายฉบับนี้ แต่ก็ยังใช้กฎหมายฉบับนี้จับขังทั้งจะเป็นนักเรียนนักศึกษาประชาชน ในข้อหาหมิ่นประมาทมหนึ่งหนึ่งสองนี้นะครับนี่คือสิ่งที่ทำให้เบื้องบนต้องเสียหาย นี่คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่นำสิ่งเหล่านี้มาเป็นเกราะป้องกันตัวเองไม่ให้ความเคารพเพื่อทูลสถาบันครับพ่อแม่พี่น้องจากการนำคณะรัฐมนตรีเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณต่อหน้าพระพักตร์องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยการล้วงกระเป๋าหยิบกระดาษที่เขียนโน้ตเอาไว้เองขึ้นมา ถวายคำสัตย์ปฏิญาณแล้วก็ถวายไม่ครบถ้วนตามรัฐธรรมนูญบัญญัติเอาไว้ ซึ่งเขาห้าม ตัดข้อความหรือห้ามเพิ่มเติมข้อความใดๆลงไปตามที่รัฐธรรมนูญบัญญัตินี่คือสิ่งที่พลเอกประยุทธ์ กระทำนะครับพวกเราพี่น้องประชาชนคนไทยเห็นการกระทำของพลเอกประยุทธ์แล้วนะครับกล่าวหาคนอื่นหมิ่นสถาบันแต่ตัวเองนี่ครับหมิ่นสถาบันให้พี่น้องประชาชนคนไทยและประชาชน ทั่วโลกได้เห็นว่าตัวเองนั้นขาดซึ่งความเทิดทูนเลย การกระทำอย่างนี้มันไม่สมควรครับพ่อแม่พี่น้องครับฉะนั้นผมในวันนี้พูดถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ให้รำลึกถึงความวิบัติชิบหายความอัปยศอดสูที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นำมาให้พวกเราต้องอยู่ในสภาพอย่างนี้มาถึงปัจจุบันนี้เจ็ดปีเต็มๆครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วพวกเรา ยังจะทนต่อไปหรือไม่ พวกเราคนไทยยังจะยอมให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและคณะอยู่ดำรงตำแหน่งแล้วก็สร้างความวิบัติชิบหายให้กับประเทศชาติและประชาชนต่อไปหรือไม่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ ในวันนี้ เวที ไทยไม่ทน สามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทย ขอเรียกร้องให้พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ออกมาประณามและออกมา ขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้ออกไปจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครับประยุทธ์ออกไปประยุทธ์ออกไป ประยุทธ์ออกไปสวัสดีครับ